สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจพี่น้อง กินแล้วก็ร้องเพลงพี่น้อง โอเค มาฟังพี่น้อง ทำนองกาฬสินธุ์ เอาไหมพี่น้อง หัดนะคะ หัดลำ ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าว่ากันมันจะไม่สบายใจ มาพี่น้องมาฟัง ละมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ เสียงลอยตามกระแสกอง มาตามคองดอกขึ้นส่ง สาวบ้านทงดอกพี่น้องเอาเสียงฮ้อง ฝากผู้ฟัง ละมื้อนี้ยังว่างดอกเหือดห่างเด้อทางเสียง การดำรงชีวิตหากสำพอยเพียงนี้ ละมาเอาดีทางลำร้องย้อนเอาสวนบ่กวงเอา จังบ่สวยคือเขา ผู้เพิ่นมียศสัน นางมันขันราษฎร ละตั้งผิวพรรณเปื้อนไว้เป็นการกองย้อนพวกฝุ่นธุลีผง วงตระกูลซุ่มแสงเสื้อเผ่าสายจังไทยบ้าน บุญสมภารจังได้โง่ขึ้นโค้งมาเป็นหงส์บัดมืดค่ำ มาไกลเสียงลำ พอศรัทธาเพิ่นจ้าง เมียศรัทธาเพิ่นจ้าง โอ้ยพอได้ค่ารถมือ ละต้นเอ้ยสูงต่ำเตี้ยอย่าเฝ้าเบื่อเด้อแฟนเขา นางก็เอาเสียงลำ ฝากพี่ชายแต่คำร้อง ละจังมาตกถึงห่วงในสายแหบัดน้ำลวง เมื่อนี้ถือว่าดวง สร้างมาเห็นทนโอย โอ้ย ขอรอยยิ้มเอ่ย แม่นแน่เด้อ ขอรอยยิ้มเอ่ย แม่นแน่เด้อ เด้อคุณยาย โอ้ย เอ้ย โอ้ยนาง โอ้ โอ้ โอ้ยละนาง โอเคพี่น้อง กะทุรักทุเรคือเก่าเด้อพี่น้อง หัดนะคะ หัดมาหลายวันแล้ว หัดมาหลายอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง ที่หัดนะพี่น้อง หัดไปหัดมามันก็ร้องได้พี่น้อง โดยสิบ่ต้องเบิ่งเนื้อ โอเคนะพี่น้อง คันมักก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้อง ทาง YouTube กดแชร์ กดไลค์เด้อพี่น้อง สับข่าสับตะไคร้ เอาที่สบายใจ by นางนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายปุ้นๆ